เรียบร้อยนะครับสำหรับ MISUBISHI TRITON คันนี้นะครับในการเปลี่ยนเครื่องเล่น Android นะครับเครื่องเล่นเดิมของลูกค้านะครับ ก็เก่าแล้วฮะลูกค้าอยากได้เป็นจอ Android นะครับ นี่ครับตัวจอ Android เล่นงานใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ เป็น GoogleMap ได้นะครับ เข้า GoogleMap มา โอเคเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับอยากติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ ติดตั้งกล้องประเทศการหน้าหลังนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ สาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Mitsubishi นะฮะไททันมาดำเนินการติดตั้งจอ Android นะครับเนื่องจากจอเดิมของลูกค้านะครับอยากเปลี่ยนใช้จอ Android นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการนะฮะแก้ไขในเรื่องเปลี่ยนจอ Android นะครับ เริ่มกันเลยครับ